ถ้าพูดกันถึงวันสิ้นโลก หลายคนอาจนึกถึงภัยธรรมชาติ ซอมบี้ หรือดาวตกถล่มใช่ไหมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งของความเชื่อทางศาสนา มีคำอธิบายที่น่ากลัวกว่านั้นมาก ไม่ใช่แค่น้ำท่วมโลก แต่ทำให้โลกนั้นต้องลุกเป็นไฟ นี่ไม่ใช่แค่จุดจบ แต่มันคือสงครามสุดท้ายของมนุษย์ ระหว่างกองทัพแห่งความมืด กับกองทัพของพระเจ้า มันคือสงครามที่ไม่มีใครจะรอดชีวิต เราไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Armageddon The Final Battle of the World Armageddon คือสนามรบสุดท้ายในเรื่องเล่าแห่งการเปิดเผย Apocalyptic Literature วรรณกรรมพยากรณ์ ซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ สิบหก ซึ่ง Armageddon เป็นสถานที่ที่กองทัพแห่งพระเจ้าจะเผชิญหน้ากับกองทัพของสัตว์ร้าย มังกร และผู้เผยพระวจนะเทียม คำว่า Armageddon มาจากภาษาฮิบรูครับ กับคำเดิมที่ว่าฮาเมกิโด ที่แปลว่าภูเขาเมกิโด แต่สถานที่นี้ไม่มีภูเขาในความเป็นจริงครับ เมกิโดเป็นเนินซากเมืองเก่าในอิสราเอล ที่เคยเป็นสนามรบครั้งสำคัญมากมายหลายยุค และมักจะถูกใช้ในพระคัมภีร์ เป็นภาพแทนของสนามรบแห่งประวัติศาสตร์ ในเรื่องราวของวิวรณ์ Armageddon คือจุดนัดพบของกองทัพทั่วโลกที่ถูกกองกำลังของปีศาจล่อลวงมาสู้กับพระเจ้า การรวมพลมันเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้า สั่งให้อัครทูตทั้งเจ็ดเทคานแห่งพระพิโรธลงบนโลก ซึ่งในขันที่หกเปิดทางให้แม่น้ำยูเฟรติสเหือดแห้ง เพื่อให้กษัตริย์จากทิศตะวันออกเดินทัพมาได้ วิญญาณปีศาจสามตนในรูปของกบออกมาจากปากของสัตว์ร้ายทั้งสามและไปปลุกปั่นโลกให้เกิดสงคราม พวกเขารวมตัวกันณ Armageddon แต่ในบทถัดมากลับไม่มีการกล่าวถึงการรบตรงๆเลยสักครั้งเดียวครับ เพราะมีการบอกต่อว่า เมื่อผู้ขี่ม้าขาว ซึ่งในที่นี้ก็น่าจะสื่อถึงพระคริสต์ปรากฏตัวพร้อมดาบจากปากและผ้าคลุมที่ชุ่มเลือด การรบก็จบลงอย่างรวดเร็ว กองทัพของความชั่วร้ายจะถูกสังหารจนหมดสิ้น สัตว์ร้ายและผู้เผยพระวจนะเท็จจะถูกโยนลงบึงไฟ และซาตานก็จะถูกจองจำ หนึ่งพัน ปี แม้ไม่มีการบรรยายการรบอย่างเต็มรูปแบบในเรื่องเล่าหรือที่ไหนนะครับ แต่ Armageddon มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างความดีและความชั่ว ที่มนุษย์ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนต้องเลือกข้าง ซึ่งฝ่ายหนึ่งคืออาณาจักรแห่งพระเจ้า ส่วนอีกฝ่ายคือโลกที่เต็มไปด้วยบาปและการหลอกลวง สงครามนี้มีมิติทางจิตวิญญาณมากกว่าทางทหาร เป็นการต่อสู้ของเจตจำนง พระคัมภีร์เสนอว่าอาวุธของพระเจ้าไม่ใช่กำลังทางวัตถุ แต่คือดาบจากปาก แต่ในวัฒนธรรมต่อมา Armageddon ถูกตีความหลากหลายมากขึ้นครับ บางก็บอกว่ามันเป็นสงครามโลก บางก็มองว่าเป็นหายนะจากอาวุธนิวเคลียร์ บางก็เชื่อว่าเป็นสงครามระหว่างเทคโนโลยีกับจิตวิญญาณ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะหมายถึง เอ ไอ กับมนุษย์ครับ แต่ในมิติของตำนานศาสนา มันคือฉากจบของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ความจริงกับความเท็จจะประจันหน้ากัน โดยไม่มีพื้นที่ให้หลบซ่อน ไม่มีที่ว่างให้พักกลางทาง ไม่มีที่เหลือสำหรับความคลุมเครือ มีเพียงการเลือกและผลลัพธ์อันเด็ดขาดเท่านั้น ซึ่งที่มาของคำว่า Armageddon มันปรากฏเพียงครั้งเดียวเลยครับในพระคัมภีร์ คือในวิวรณ์หรือ Revelation บทที่สิบหกวรรคที่สิบหก ซึ่งกล่าวไว้ว่าและเขาได้รวบรวมพวกเขาไว้ณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งในภาษาฮิบรูเรียกกันว่าฮาเมกิโดน ซึ่งคำนี้เป็นคำรวมกันของภาษาฮิบรูอย่างคำว่าฮาที่แปลว่าภูเขาและเมกิโดซึ่งเป็นชื่อเมืองโบราณในเขตซามาเรียตอนล่างของแผ่นดินอิสราเอลตอนเหนือครับและเมืองเมกิโดเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในยุคสำริดและยุคเหล็กด้วยเพราะตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าระหว่างอียิปต์และเมโสโปเตเมีย และเคยเป็นที่เกิดศึกครั้งใหญ่มากมายมันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของสนามรบแห่งการเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ อย่างไรก็ตาม เมกิโดในทางภูมิศาสตร์แล้วมันเป็นเนินเขาไม่ใช่ภูเขาจริงคำว่าฮาในฮาเมกิโดจึงอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์มากกว่าโดยเชื่อกันว่าผู้เขียนพระคัมภีร์วิวรณ์นำคำนี้มาใช้เพื่อแสดงถึงสถานที่ความขัดแย้งระหว่างพระเจ้ากับกองทัพของความชั่วร้ายที่จะสิ้นสุดลงซึ่งนี่ไม่ใช่วันสิ้นโลกในแง่ของหายนะทางจักรวาลหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติครับแต่คือฉากสุดท้ายของประวัติศาสตร์มนุษย์ในฐานะสงครามระหว่างสองฝ่ายที่เป็นศัตรูกันอย่างถึงแก่นคือความดีและความชั่ว ในบริบทของพระคัมภีร์ Armageddon เป็นฉากของการตัดสินขั้นสุดท้ายที่ซึ่งเหล่าเทวทูตแห่งความยุติธรรมจะลงมือล้างบางอำนาจชั่วร้ายผู้ที่ยืนอยู่ฝั่งความดีจะได้รับชัยชนะและรอดพ้น ส่วนผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามจะถูกทำลายเป็นการสรุปบทบาทของทุกอาณาจักรความเชื่อและเจตนาของวิญญาณที่มีต่อพระเจ้า Armageddon จึงถือเป็นเครื่องมือของการพิพากษาในแนวทางของศาสนาอโพคาลิปติก ที่มองว่าโลกในปัจจุบัน คือฉากหนึ่งในมหาสงครามระดับจักรวาลที่กำลังดำเนินอยู่ครับ แล้วในวิวรณ์ภาพของ Armageddon ปรากฏหลังจากอัครทูตประทานขานแห่งพระพิโรธแก่อัครทูตเจ็ดองค์ให้เทลงมายังโลกเพื่อพิพากษาและมีวิญญาณชั่วร้ายสามตนที่ออกมาจากปากของสัตว์ร้ายมังกรและผู้เผยแพร่วจนะเทียม ซึ่งรวมกันแล้วจะเป็นภาพของความชั่วร้ายสูงสุดวิญญาณเหล่านี้จะออกไปล่อลวงบรรดากษัตริย์ทั่วโลกให้มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับพระเจ้าณ Armageddon ครับจุดนัดพบที่ไม่ได้ระบุรายละเอียดทางกายภาพชัดเจนแต่เป็นพื้นที่แห่งสัญญาของการเผชิญหน้าและการเลือกข้างอย่างสมบูรณ์ ในพระคัมภีร์วิวรณ์ความพินาศแห่งปลายยุคสมัยไม่ได้มาถึงในคราวเดียวครับแต่ค่อยๆเปิดเผยเป็นลำดับขั้นผ่านสัญญาสามกลุ่มคือตราประทับทั้งเจ็ดแตรทั้งเจ็ดและขันแห่งพระพิโรธทั้งเจ็ดซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนชั้นของความหายนะที่ก้าวลึกเข้าไปเรื่อยๆสู่ห้วงสุดท้ายของประวัติศาสตร์มนุษย์และเป็นฉากนำไปสู่ Armageddon สนามรบแห่งสุดท้ายโดยเราเรียกเหตุการณ์การแสดงสัญญาทั้งสามนี้ว่า Last Judgment การพิพากษาครั้งสุดท้าย เรื่องราววันสิ้นโลกครั้งที่สองของชาวคริสต์ที่ผมเคยเล่าไปแล้วเมื่อต้นปีครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมขอสรุปสั้นๆเลยนะทุกอย่างก่อนไปที่ Armageddon มันเริ่มที่การเปิดตราประทับทั้งเจ็ดที่อยู่ในม้วนคัมภีร์ลึกลับในพระหัตถ์ของพระเจ้าซึ่งไม่มีผู้ใดในสวรรค์หรือบนโลกสามารถเปิดมันได้ นอกจากพระเมธโปดกหรือลูกแกะของพระเจ้าซึ่งในจุดนี้เขาก็น่าจะสื่อถึงพระเยซูครับเมื่อตราแรกถูกเปิดเสียงฟ้าร้องประกาศให้ผู้ขี่ม้าขาวปรากฏขึ้นถือธนูและสวมมงกุฎเขาเป็นผู้พิชิตและอาจสื่อถึงการเริ่มต้นแห่งอำนาจศาสนาครับและเขาก็เป็นผู้นำพาโรคระบาด ส่วนตราต่อมา ก็เผยเห็นผู้ขี่ม้าแดงที่นำสงครามผู้ขี่ม้าดำที่นำความอดอยากและผู้ที่ขี่ม้าสีเขียวซีดที่นำพาความตาย ใช่ครับเรารู้จักพวกเขาในนามจตุรอาชาซึ่งอาชาทั้งสี่นี้คือตราประทับสี่ดวงแรกที่ออกมาเพื่อเป็นคำเตือนสู่โลกมนุษย์ครับว่าควรที่จะกลับตัวเข้าสู่สภาวะที่ควรจะเป็นได้แล้ว จากนั้นก็จะตามมาด้วยตราที่ห้าเสียงคร่ำครวญของวิญญาณผู้พลีชีพตราที่หกแผ่นดินไหวดวงอาทิตย์ดำ ดวงจันทร์เลือดดวงดาวจะตกดังความระสำของจักรวาลและตราที่เจ็ดเปิดทางสู่ความเงียบสามสิบลมหายใจในสวรรค์ก่อนแตรแรกจะเปล่งเสียง จากนั้นก็ต่อกับแตรทั้งเจ็ดครับเริ่มต้นด้วยเทวทูตทั้งเจ็ดที่จะได้รับแตรคนละอัน ซึ่งเสียงแตรแต่ละอันมันจะนำพาภัยพิบัติที่คล้ายกับโรคระบาดของธรรมชาติแต่เหนือกว่าด้วยพลังแห่งสวรรค์ โดยแตรแรกทำให้ไฟและเลือดตกจากฟ้าเผาทำลายหนึ่งในสามของโลก แตรที่สองคือมีภูเขาไฟตกลงในทะเลทำให้น้ำกลายเป็นเลือดและสิ่งมีชีวิตในทะเลนั้นตายหมดแตรที่สามทำให้น้ำจืดขมมีพิษทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากแตรที่สี่ทำให้หนึ่งในสามของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวมืดลงเกิดความมืดในช่วงกลางวันและกลางคืนแตรที่ห้าบาดาลลึกปลดปล่อยฝูงตั๊กแตนปีศาจที่มีหางเป็นแมงป่องซึ่งมันไม่ได้มาเพื่อฆ่าแต่ทรมานคนห้าเดือนมันมีใบหน้ามนุษย์ผมผู้หญิง ฟันสิงโตเป็นภาพประหลาดของภัยที่ไม่มีทางหนีได้แตรที่หกปลดปล่อยทูตสวรรค์สี่ตนจากแม่น้ำยูเฟรติสนำกองทัพม้าสองร้อยล้านตัวมาสังหารมนุษย์หนึ่งในสาม เมื่อผู้คนยังไม่สำนึกกลับใจตราบจนแตรที่เจ็ดดังขึ้นมันจะเปิดทางสู่การพิพากษาครั้งสุดท้ายครับ ซึ่งต่อมามันคือขันแห่งพระพิโรธทั้งเจ็ดมันเป็นบททดสอบสุดท้ายที่เทวทูตแต่ละองค์จะเทขันแห่งความพิโรธของพระเจ้าใส่โลกเจ็ดขันด้วยขันแรกทำให้เกิดฝีร้ายขันที่สองทำให้ทะเลกลายเป็นเลือดขันที่สามทำให้แม่น้ำและน้ำจืดกลายเป็นเลือดขันที่สี่แผดเผามนุษย์ด้วยความร้อนขันที่ห้าทำให้บัลลังก์ของสัตว์ร้ายมืดมิดขันที่หกเปิดแม่น้ำยูเฟรติสให้เหือดแห้งเพื่อที่กษัตริย์จากแดนตะวันออกจะได้เดินทางมาร่วมทัพที่ Armageddon และขันที่เจ็ดปล่อยเสียงดังลั่นฟ้าแลบแผ่นดินไหวและลูกเห็บขนาดยักษ์ตอกย้ำการพิพากษาครั้งสุดท้ายที่สมบูรณ์และเมื่อทุกขันถูกเทหมดแล้วเสียงประกาศจากสวรรค์จะดังขึ้นว่ามันจบสิ้นแล้วประโยคเดียวที่ตัดสินว่าทุกอำนาจในโลกจะต้องมอบคืนแด่ผู้เดียวที่ควรครองเพื่อเปิดทางให้แสงสว่างกลับคืนในรูปของนครศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีความมืดอีกต่อไปของพระเจ้า วิวรณ์ของยอห์นยังบรรยายถึงสงครามที่ไม่มีใครเทียบได้ในจินตนาการของโลกตะวันตกครับสนามรบสุดท้ายแห่งจักรวาลที่เรียกว่า Armageddon มันคือฉากหลังของการเผชิญหน้าครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างพลังของสวรรค์กับพลังของความชั่วร้ายนำโดยพระคริสต์ในฐานะผู้พิพากษาโดยมีอัครทูตมิคาเอลผู้เป็นแม่ทัพฝ่ายสวรรค์และซาตานที่มาในรูปของมังกรกับสัตว์ร้ายสองตนที่ปกครองโลกแล้วพระเยซูคริสต์จะปรากฏตัวอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะพระเมสสิยาผู้อ่อนโยนแต่มาในฐานะนักรบผู้พิพากษาที่สวมเสื้อคลุมเปื้อนโลหิตขี่ม้าขาวตาทรงลุกเป็นไฟและมีพระนามจารึกไว้ว่าพระวจนะของพระเจ้าทรงมีดาบออกจากพระโอษฐ์ซึ่งฟาดฟันนานาชาติและจะปกครองด้วยคทาเหล็กพระองค์ไม่ได้มาเพื่ออภัยอีกต่อไปแต่เพื่อเหยียบบ่อองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้าซึ่งในความหมายตรงนี้คือการพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมอย่างไม่ปราณีครับซึ่งข้างพระองค์คือกองทัพแห่งฟ้าสวรรค์สวมเสื้อขาวบริสุทธิ์ขี่ม้าขาวเช่นกันแต่ไม่มีอาวุธเพราะการต่อสู้ทั้งหมดจะจบสิ้นด้วยพระวจนะของพระเยซูเพียงเท่านั้นเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีความพ่ายแพ้พระองค์ทรงได้รับชัยชนะแต่แรกเพียงแค่เผยพระองค์ต่อหน้าศัตรู ทางด้านเทวทูตมิคาเอลซึ่งเคยปรากฏตัวมาแล้วในวิวรณ์บทที่สิบสองในบทบาทของผู้นำกองทัพสวรรค์ที่ได้ขับไล่มังกรลงจากสวรรค์พร้อมกับเหล่าเทวทูตที่ก่อกบฏมิคาเอลคือภาพของการต่อสู้เชิงเทพเจ้าเขาไม่ได้เพียงนำสงครามแต่ทำลายศัตรูในระดับวิญญาณส่วนมังกรที่ก่อกบฏในสมัยแรกก็คือสัญลักษณ์ของซาตานผู้ท้าทายพระเจ้าโดยตรงครับและยังหลอกลวงโลกจนถึงที่สุดด้วย ในวิวรณ์บทที่สิบสาม ซาตานไม่ได้มาตัวเดียวแต่ได้ให้กำเนิดสัตว์ร้ายสองตนโดยตนแรกขึ้นจากทะเลมีหัวเจ็ดหัวเขาสิบเขาสวมมงกุฎและได้รับอำนาจจากมังกรเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐและจักรวรรดิที่ท้าทายพระเจ้าเช่นจักรวรรดิโรมที่ครั้งหนึ่งเคยออกไล่ล่าชาวคริสต์ซึ่งสัตว์ตัวนี้เนี่ยมีเครื่องหมายหกหกหกด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สอง มันขึ้นมาจากดินมีสองเขาเหมือนลูกแกะแต่พูดเหมือนมังกรเป็นตัวแทนของสถาบันศาสนาปลอมที่หลอกให้ผู้คนกราบไหว้สัตว์ร้ายตัวแรกเป็นการรวมกันของอำนาจการเมืองและศาสนาที่โกหก เมื่อถึงปลายวิวรณ์ทั้งสามไม่ว่าจะมังกรสัตว์ร้ายจากทะเลและสัตว์ร้ายจากแผ่นดินมันได้รวบรวมบรรดากษัตริย์ของโลกภายใต้อำนาจของตนเพื่อทำสงครามกับพระเมธโปดกหรือพระเยซูครับที่ขณะนั้นทรงนั่งม้าขาว และต่อสู้พร้อมกับกองทัพของพระองค์ณ Armageddon แต่สนามรบไม่ได้มีแค่การรบแบบมนุษย์เท่านั้นมันยังเป็นการเผชิญหน้าระหว่างความจริงกับคำลวงระหว่างพระวจนะกับคำหลอก ระหว่างความบริสุทธิ์กับบาปที่หยั่งรากลึก แต่ศึกนั้นไม่มีการต่อสู้อย่างเท่าเทียมสัตว์ร้ายทั้งสองถูกจับโยนลงไปในบึงไฟทันทีโดยไม่มีการรบยืดเยื้อส่วนมังกรถูกจับและผนึกไว้เป็นเวลา หนึ่งพัน ปีในนรกซึ่งในขุมนรกนั้นเขาเรียกกันว่าอาบัสซอสหรืออาบิส มันคือความมืดแห่งจิตวิญญาณที่ไร้ที่สิ้นสุดและหลังจากนี้แหละครับคือยุคของตลอดพันปีที่พระคริสต์จะครองราชย์และซาตานจะไม่สามารถหลอกลวงโลกได้อีกต่อไป จนเมื่อครบ หนึ่งพัน ปีซาตานจะถูกปลดปล่อยอีกครั้งเพื่อทดสอบโลกครับก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วมันจะถูกรวบตัวพร้อมกับพรรคพวกโยนลงสู่บึงไฟนิรันดร์สู่การพิพากษาครั้งสุดท้ายของมารซึ่งพระเยซูในฐานะผู้ประทับบนพระที่นั่งอันใหญ่และขาวบริสุทธิ์จะทรงเปิดหนังสือแห่งชีวิตผู้ที่ไม่มีชื่อในนั้นจะตกลงไปในบึงไฟ บัดนั้น ฟ้าเก่าดินเก่าจะล่มสลายฟ้าใหม่ดินใหม่จะปรากฏขึ้นพร้อมกรุงเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากฟากฟ้าดำลงเป็นอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้า แล้วสงสัยไหมครับว่าภาพของอาณาจักรพันปีของพระเจ้าตามคริสต์เนี่ยมันเป็นยังไงคืองี้มันปรากฏขึ้นในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ยี่สิบซึ่งกล่าวถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมาและครองโลกพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ครับโดยซาตานจะถูกจองจำในบาดาลไร้ก้นเหวหรืออาบิสและเหล่าปีศาจจะไม่มีอำนาจเหนือลูกหลานของมนุษย์ในช่วงเวลานั้นเรื่องเล่านี้กลายเป็นหนึ่งในความเชื่ออันลึกซึ้งที่สุดในหมู่ชาวคริสต์ยุคแรกๆโดยเฉพาะในหมู่ผู้ถูกกดขี่ซึ่งรอคอยการพลิกฟื้นจากยุคแห่งความมืดสู่ความสุขที่นิรันดร์ ในเชิงตำนานนะครับคำว่าราชอาณาจักรพันปีไม่ได้หมายถึงแค่ช่วงเวลาเท่านั้นนะแต่คือการกลับคืนของสภาพอุดมคติแห่งสวนอีเดน การปกครองโดยพระเจ้าผ่านพระคริสต์ที่เสด็จกลับมาในรูปของกษัตริย์ผู้พิชิตผู้ซึ่งจะทรงพิพากษาโลกหลังจากเอาชนะสัตว์ร้ายมังกรและผู้เผยพระวจนะเท็จได้ในมหาสงครามที่ Armageddon และเมื่อสงครามสุดท้ายสิ้นสุดลงผู้ตายจะฟื้นคืนชีพบรรดาผู้ที่ถูกตัดสินว่าเป็นธรรมจะได้รับสิทธิ์ของโลกและโลกใบนี้จะถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ การสถาปนาอาณาจักรใหม่ จึงไม่ใช่เพียงการคืนชีพมนุษย์แต่คือการคืนชีพของสวรรค์บนดินครับมีคำบรรยายในวรรณกรรมคริสเตียนหลายชิ้นที่วาดภาพพระเยซูประทับบนบัลลังก์ที่เยรูซาเล็มซึ่งเมืองนี้ในที่นี้เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ครับมันเป็นดินแดนแห่งความยุติธรรมที่ไม่มีสงคราม หรือความตายอีกต่อไป เด็กจะเล่นกับสิงโตได้คนชราจะเดินได้ไม่เหนื่อยชาวโลกจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวมีศรัทธาเดียวการตีดาบจะกลายเป็นการสร้างคันไถนาและไม่มีอีกแล้วผู้หิวโหยหรือคนไร้บ้าน อย่างไรก็ตามแม้จะมีความสงบสุขใน หนึ่งพัน ปีนั้นตำนานก็ยังเล่าต่อว่าซาตานจะถูกปลดปล่อยอีกครั้งหลังจาก หนึ่งพัน ปีสิ้นสุดและโลกจะเผชิญกับบททดสอบครั้งสุดท้ายครับซึ่งนำไปสู่การพิพากษาครั้งใหญ่ซึ่งจะตัดสินทุกดวงวิญญาณก่อนที่พระเจ้าจะทรงสร้างฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่สถานที่ที่ไม่มีความเศร้าไม่มีน้ำตาและไม่มีความตายอีกต่อไปแนวคิดของราชอาณาจักรพันปีมันเลยสะท้อนผ่านความเชื่อของกลุ่มมิเลนาเลียนต่างๆตลอดหน้าประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นชาวคริสเตียนยุคต้นเหล่าผู้พลีชีพด้วยความหวังว่าจะฟื้นคืนในยุคของพระคริสต์หรือกลุ่ม Prophet และผู้นำศาสนาในยุคกลางที่อ้างตนว่าเป็นผู้นำทางสู่ราชอาณาจักรใหม่แม้แต่ในยุคใหม่เองแนวคิดของราชอาณาจักรพันปียังถูกเชื่อมโยงกับการปฏิรูปสังคมการปกครองด้วยธรรมะการรอคอยการกลับมาของยุคแห่งแสงหลังจากความมืดแห่งมนุษยชาติ ในมิติของตำนานราชอาณาจักรพันปีจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคตแต่คือความปรารถนาในจิตใจมนุษย์ต่อความยุติธรรมสูงสุดเป็นความฝันที่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับโดยไม่ต้องหวาดกลัวเหล่าปีศาจความเชื่อนี้ดำรงอยู่ในทุกลมหายใจของคริสตศาสนานิกายพันธสัญญาเดิมและนิกายโปรเตสแตนต์ที่มองว่าไม่ว่าความชั่วร้ายจะแข็งแกร่งเพียงใดสุดท้ายแล้วความยุติธรรมจะมาถึงและพระคริสต์จะทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง ส่วนในเงาของความเชื่อทางศาสนาความหวาดกลัวในอนาคตและพลังทางการเมืองได้มีทฤษฎีสมคบคิดบางอย่างครับที่เชื่อว่าวันสิ้นสุดของโลกตามพระคัมภีร์อาจไม่ใช่เพียงสิ่งที่รอคอยให้เกิดขึ้นโดยพระประสงค์เท่านั้นแต่ยังอาจเป็นแผนที่ถูกวางไว้อย่างจงใจโดยกลุ่มลับบางกลุ่มที่หวังผลประโยชน์จากความหายนะนี้ความเชื่อแบบนี้กลายเป็นแกนกลางของทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าด้วยการเร่งวัน Armageddon ครับและขอบอกก่อนนะครับว่าเราจะไม่พูดถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศกันหรือความเกลียดชังอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาด้วยเราจะพูดแค่ในสายตำนานกับแนวคิดเท่านั้นนะครับโอเคไหม ซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่ถูกพาดพิงมากที่สุดเนี่ยคือ Zionist Extremist ขบวนการไซออนิสต์พวกเขาเป็นทั้งอุดมการณ์และขบวนการชาตินิยมสุดโต่งในหมู่ชาวยิวที่เชื่อในการสถาปนาใหม่และสนับสนุนรัฐยิวในบริเวณที่นิยามว่าเป็นแผ่นดินอิสราเอลในประวัติศาสตร์โดยประมาณแล้วมันก็ตรงกับพื้นที่คานาอันหรือภูมิภาคปาเลสไตน์ครับ แล้วขบวนการไซออนิสต์สมัยใหม่มันเกิดขึ้นในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออก พวกเขาเป็นขบวนการฟื้นฟูชาติ ทั้งเป็นปฏิกิริยาต่อความเกลียดและหวาดกลัวชาวยิวที่เกิดขึ้นเป็นระลอก ซึ่งผู้นำขบวนการนี้ส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายหลักไว้คือการสร้างรัฐปาเลสไตน์ ซึ่งในเวลานั้นอยู่ในช่วงการควบคุมของจักรวรรดิออตโตมัน และในทฤษฎีนี้เกี่ยวกับไซออนิสต์มันไม่ได้มีแค่ขบวนการไซออนิสต์เท่านั้นครับ มันยังมีผู้เชื่อมั่นแบบสุดโต่งในแนวคิดที่คล้ายกับไซออนิสต์อยู่ด้วย ที่เชื่อมโยงไปสู่ Armageddon ที่เชื่อว่าการรวมตัวของชาวยิวจะกลับคืนสู่ดินแดนอิสราเอลดังเดิม มันคือเงื่อนไขสำคัญที่นำโลกไปสู่การเสด็จกลับมาของพระเมสสิยา แต่ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงต้องการให้เกิดสงครามศักดิ์สิทธิ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางครับ การเผชิญหน้าระหว่างศาสนาและเชื้อชาติ เลยถูกมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการจัดฉากเพื่อผลักโลกเข้าสู่สนามรบแห่ง Armageddon ซึ่งอยู่ในนิมิตของพระคัมภีร์วิวรณ์ อีกกลุ่มหนึ่งครับที่มีความเกี่ยวข้องกับทฤษฎีนี้ คือ Evangelical Fundamentalist หรือกลุ่มคริสเตียนสาย Fundamental ที่มีอิทธิพลสูงมากในสหรัฐอเมริกา พวกเขาเป็นผู้ยึดมั่นในหลักการของพระวรสารแบบดั้งเดิมครับ และโดยเฉพาะกลุ่มที่เชื่อใน Premillennialist มันเป็นความเชื่อที่ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมายังโลกในทางกายภาพ หรือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองครับ โดยประมาณก่อนคริสต์ศักราชหนึ่งร้อยปี ซึ่งเป็นการประกาศถึงยุคแห่งสันติภาพตามพระเมสสิยาที่กินเวลานานถึง หนึ่งพัน ปี ซึ่งความเชื่อเรื่อง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลนี้ ก็มีพื้นฐานมาจากการตีความพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบ วรรคที่ หนึ่งถึงหก ในไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่ ซึ่งบรรยายถึงรัชสมัยของพระเยซูในช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี ซึ่งจากเรื่องราวส่วนนี้ พวกเขาเลยมองว่ายิ่งโลกวุ่นวายมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใกล้เวลาที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมามากเท่านั้น แล้วท่านก็จะมาพร้อมกับกองทัพสวรรค์เพื่อต่อสู้กับซาตาน พวกเขาไม่เพียงรอคอยวันนั้นอย่างเคร่งครัดครับ แต่บางแนวคิดกลับพัฒนาไปถึงขั้นที่ยอมรับ หรือแม้แต่มีการแอบสนับสนุน ให้เกิดวิกฤตต่างๆมากมายทั่วโลก เช่นการสนับสนุนรัฐอิสราเอลแบบสุดโต่ง การเพิกเฉยต่อสงครามในตะวันออกกลาง ที่มีมาตลอดในหน้าประวัติศาสตร์ หรือการต่อต้านข้อตกลงสันติภาพบางประเภทครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือการชะลอการมาของ Armageddon การวิพากษ์ในเชิงทฤษฎีสมคบคิดไม่จบเพียงแค่นั้น แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงผู้นำระดับโลกในบางยุคด้วย ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้วาทกรรมศาสนา หรือศีลธรรม เพื่อสร้างความชอบธรรมแก่สงคราม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกี่ยวพันกับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ เช่นเมืองเยรูซาเล็ม หรือหุบเขาเมกิดโด ผู้คนจึงตั้งข้อสังเกตว่าการวางฐานทัพ การย้ายสถานทูต หรือแม้แต่การประกาศว่าดินแดนบางส่วนเป็นของพระเจ้า ล้วนมีเจตนาที่เร่งเร้าให้เข้าสู่ช่วงเวลาสุดท้ายของโลกทั้งสิ้นครับ เหมือนเป็นการเล่นตามบทละครแห่งวันพิพากษาที่เขียนไว้ล่วงหน้าแล้วในพระคัมภีร์ ความน่าสนใจของทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้ก็คือมันไม่ใช่เพียงการจับคู่ระหว่างศาสนาและการเมืองเท่านั้นแต่คือการตั้งคำถามถึงแรงจูงใจอันลึกล้ำของมนุษย์ครับหากผู้ศรัทธาเชื่อจริงว่า Armageddon คือการเปิดทางไปสู่โลกใหม่แห่งพระเจ้าแล้วอะไรจะยับยั้งไม่ให้บางคนเร่งเวลาให้มันเกิดขึ้นและหากวันนั้นมาถึงจริง ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ศรัทธาหรือผู้กำหนดโลก จบไปอีกเรื่องนะครับกับ Armageddon ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่าทำไมในหนังชื่อเดียวกันถึงไม่เอานักบินอวกาศไปเรียนขุดเจาะแต่เอานักขุดไปเป็นนักบินอวกาศ แล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละผมไปก่อนนะครับสวัสดี